สวัสดีค่ะ เรามาอัปเดตละครเย็นก่อนข่าวช่อง เจ็ด HD ในสต็อกกันค่ะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างที่เราจะได้ชมกันในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เริ่มจากละครที่ปิดกล้องเรื่องแรกก่อนแล้วกันค่ะ ลูกผู้ชายหัวใจเพชร เป็นการพบกันครั้งแรก และได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกนำเรื่องแรกของแทนแทนตะวัน ประกบคู่กับชิงชิงคริษฐา และการกลับมาเล่นละครช่องเจ็ดอีกครั้งของเต๋าสมชาย กับเรื่องราวเส้นทางชีวิตลูกผู้ชายที่ผันอยากเป็นนักร้อง แต่ต้องมาสะดุดลงเพราะคำสั่งของพ่อที่ฝังใจกับปมอดีตมิหนำซ้ำเมื่อเขาพบรักกับลูกมหาเศรษฐีกับถูกกีดกันและรังเกียจและสถานการณ์ยิ่งเลวร้าย เมื่อเขาถูกจัดฉากให้กลายเป็นฆาตกรจนต้องเข้าสถานพินิจแม้จะกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง แต่มรสุมชีวิตลุมเร้ายังไม่จบสิ้น ก็รอชมความสนุกกันได้ในละครเย็นก่อนข่าวในช่วงต้นปีหน้าค่ะ ละครเรื่องต่อไปที่ปิดกล้องเช่นเดียวกันนะคะละอองเทศค่ะ ผลิตโดยค่ายมงคลดีโปรดักชั่น ได้คู่พระนางที่มาพบกันครั้งแรกอย่างโอ๊ต รัฐธีร์กับนางเอกสาวพีพีพัชยา กับบทบาทสาวน้อยสู้ชีวิตที่พบเจออุปสรรคมากมายกับนักธุรกิจมาดนิ่ง รวมด้วยนักแสดงน้องใหม่จากเวที เจ็ด HD New Star Big M สุเมธา พบเชอเชอรีน แพมสุชานุช มายมาริสา มีน พิมชนกค่ะเรื่องต่อไปที่ปิดกล้องเช่นเดียวกันค่ะ แม่จอมขวัญค่ะ ว่าด้วยเรื่องหญิงสาวผู้ผดุงความยุติธรรมและสองแฟนหนุ่มผู้มากระชากหัวใจสาวๆ ผลิตโดยค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นนำแสดงโดยบิ๊ก ณทรรศชัย กับบทฝาแฝดสุดท้าทายเป็นครั้งแรก ประกบสองนางเอกสาว มินชิเศรษฐนันท์และแพมสุชานุชรวมด้วยอ้นอัครวัฒน์เกรซฮาร์เปอร์และนักแสดงอีกมากมายค่ะตามมาด้วยเลดี้ทุ่งกระบือบาล โดยค่ายมากกว่าฝัน เป็นละครแนวส่งเสริมสำนึกรักบ้านเกิด และการอนุรักษ์กระบือไทยให้คงอยู่ สำหรับละครเรื่องเลดี้ทุ่งกระบือบาล ที่การันตีเลยว่าพระนางบอมพงศกรและจีนเชิญตินารา ที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกครั้งแรกอีกด้วยค่ะ จะมาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมทุกคน รวมด้วยจาด้าอินโตเร โตสอัครรัตน์ สาอนิสา ลูกน้ำพาเมล่า และนักแสดงอีกขับข้างเช่นเดียวกันค่ะเรื่องต่อไปค่ะ โอมพญาไฟ เป็นละครแนวแอคชั่นสุดมันกับเรื่องราวการตามหาหลวงพ่อพญาไฟ ที่มาพร้อมอันตรายที่เต็มไปด้วยอาคม ที่จะได้คู่พระนางบิวณัฐพลประกบคู่กับแจมมี่ปณิชดา ร่วมด้วยอ้ำธีระ แทนบุรันรัตน์ วีซ่าศิมิลัน และนักแสดงอีกมากมาย ผลิตโดยค่ายไนท์บีเวอร์ฟิล์มค่ะ ตามมาด้วยพ่อตาปืนโต ตอนสาวกำนันพันดุ เป็นเรื่องราวตำนานรักผสมบูของหลานตาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อกำนันสาวและนายอำเภอหนุ่มคนใหม่ต้องร่วมมือกันตามล่าโจรหน้ากากเหล็ก ที่จะพาให้ทุกคนได้ลุ้นไปกับการตามหาเงินมูลค่าร้อยล้าน ที่มาพร้อมกับความน่ารักโรแมนติกของพระนางตามแบบฉบับบูหนักรักจัดเต็ม สอดแทรกมุกตลกและดราม่าเล็กน้อยตามสูตรสำเร็จของอาฉลองภักดีวิจิตรและเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของแชมป์วรากรและแก้มยานิสารวมโดยพลพุนพัฒน์ กิฟสุพิชา อีฟกันนศินี และนักแสดงอีกขับข้างเช่นเดียวกันค่ะ และละครอีกเรื่องหนึ่งที่ปิดกล้องแล้วเช่นเดียวกันค่ะผีเสื้อสลับลายค่ะสำหรับละครเรื่องผีเสื้อสลับลายเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงหญิงสาวสองคนที่มีฐานะครอบครัวแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกระทั่งโชคชะตานำให้เธอทั้งคู่พบกับหนุ่มแสนดีคนเดียวกันศึกชิงความเป็นหนึ่งจึงเกิดขึ้นค่ะเรียกได้ว่าเป็นการ return มาพบกันอีกครั้งของโอ๊ต รัฐธีร์และมะเหมี่ยวพรชดาหลังจากที่ทั้งคู่นะคะพบกันไปแล้วจากละครเรื่องรังรักพรางใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมาปะทะดราม่าขั้นสุดกับพลอยลนภารวมด้วยบิ๊กกฤษดาแก้มกวินตราทศรวิศชาไตรจักรพัฒน์และทัพนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออีกขับข้างค่ะอาทินุกสุธิดาวรรณสาทองวิเศษกสมานิสัยพันธ์พลรัตน์รอดรักษาและอีกมากมายค่ะ และปิดท้ายด้วยเรื่องที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือโอป้าลำซิ่งค่ะเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เพลงผลงานจากค่ายเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เรื่องนี้นอกจากจะมีความสนุกของเรื่องราวแล้วยังมีเพลงเป็นกิมมิคหลักเป็นเรื่องราวของหนุ่มหัวสมัยใหม่เสียงดีที่สงบศึกจับมือครีเอทีฟสาวจอมโกะฟื้นฟูวงลูกทุ่งแต่เรื่องกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้เมื่อคู่แข่งคนสำคัญคือแม่ของเขาเป็นการพบกันครั้งแรกของหนธนากรและเกตพัสสิตาค่ะที่จะมาแสดงความสามารถในการร้องเพลงและความน่ารักน่าจิ้นโดยมีอ้นอัครวัฒน์อ้อมอังคณาพลอยลานภาหมูแฮมชนภาประชันฝีมือกับนักแสดงรุ่นใหญ่นักร้องมากฝีมืออาทิหญิงทิติการและรุ่งสุริยารวมด้วยนักแสดงอีกขับข้างค่ะและนี่ก็เป็นละครเย็นก่อนข่าวที่แฟนละครช่องเจ็ดรอติดตามชมกันได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะกำลังรอละครเรื่องไหนกันอยู่บ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ